Yeah. No.
ห้ามไงเราอะ
ฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนเธอทำร้าย
ปุ๊บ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 ปาปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บแบม
ฉันหมดตรง ดวงใจของฉันช่างแสนลายปมโดยพิษร้ายที่ทำร้ายจากปาก
เฮ้ย อันนี้จะชัดไหมเนี่ยภาพเนี่ย
เธอปากบอกว่ารัก
นี่เทสมาหลายรอบแล้วนะ
ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลียวแลปล่อยฉันกันตื่นตาย
มาอะไรกันล่ะ หมุนติ้วเลยไร
แต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ เรียกน้ำลายทำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า
เออเออ
รัก คือรักลง ประตูส้ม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 ประตู
วันบี
โอเคโอเค
ส้มประตูส้มประตูส้ม
ออกบีใช่ปะ แล้วถ้าออกมาอ่ะ
มีโอ้ยไอ้จะใส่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 
นายน่ะก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะ
น้ำออกไหม
มิโดริยะคุง อ๋ออ๋อ
ยอม
โอ้โหผมทองตัวรีบมาจ้ะ
เดี๋ยวดอมใช่เหรอ ดอมมันต้องหัวโล้น
โอ้ย
ดอมินิกโทเรโต้อะ
ฉันดูว่าเช้าเลยเราเข็นมาเลย ปวดตัวไปแล้ว เรามีแผน
ออกเกมละ ออกเกมละกินข้าวเฮ้ยหยอก
มีนะมีนะ
ใช่ใช่ใช่ในเกม
ในเกมนะคล้ายๆกัน
ได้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 อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราดู A
ก็มีเขาเดินมาได้เดี๋ยวกูดู เอด้วย
ได้ได้ได้
เฮ้ยมี
อุ้ย
อ้ายเกินบางที
เอาไซส์สองตัวแหละ
โอ้โห
เอด้วยนะ อุ้ย3 -39
มันจะมาไหม
มามามา
โอ้ยไม่ได้ผลเลย
มา
ภาพไม่ชัด ประตูอีกต่างหาก
ฟังเพลงอะไรดี
เป็นไร
รู้ได้
เพลงนี้ดิอะไรวะ ลูกตาลปะ
อ๋อ เป็นไรวะ
ชื่อเพลงคุ้นๆ
น้องชื่ออะไรนะน้อง
แต่ไม่รู้จัก
สีบาง
เฮ้ยฟิล ว่าแผนเมื่อกี้ได้อยู่ อะไร
แผ่นอะไรวะเรามีแผ่นด้วยเหรอ แผ่นเราคืออะไรวะ คิมดูแต่ไลฟ์เราภาพมันชัดไหม
ชัดมาก
ไม่ได้ดูใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ดู
นั่นไง ถ้าดูชัดไหม
ชัดมาก
แต่มันกระตุกปะ
เอาไปเอาไปเอา
เอาซ้ายนะ
โอ้ย
โอ้โห
มีบอมมีได้ เอาไงดี
คิมเราดูไลฟ์เราหน่อยดิมันกระตุกไหม
ตอนท้ายอยู่บ้านพี่ตอนท้ายอยู่บ้านมันอ่ะอยู่บ้านมันอ่ะ
ไม่ต้อง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันยิงแล้วตัวมันโยกไอ้เหี้ย ข้างบนตรงเอาไซด์มันยิงตรงกาลาดได้ป่ะพี่
ได้เลย
มันเห็นตัวใช่ป่ะ
เห็นใช่
งั้นผมก็เล่นกาลาดไม่ได้ดีกว่าเดี๋ยวข้างบนยิงผม
โอ้โหโคตรแม่นอ่ะ ชายคนนี้
แต่ก็ต้องเล่นว่ะ
<laughs> โอ้ยสองคนสองคนสองคน
อุ้ย คิมไลฟ์เรามันชัดไหม
อ่ะดูก่อน ในทวิตนะ
ใน YouTube ให้เราดูในโทรศัพท์เขาไม่ชัดดูในคอมปุ๊บโคตร
อ่า
แตกแบบแตกเยอะมาก
โทษใน YouTube อะไร
ฮะ
น่าจะชัดอยู่นะ
น่าจะชัดอยู่นะ
อืม
นี่คือดูแล้วปะเนี่ย
ดูแล้วดูแล้ว
อ๋อวะ แต่คำว่าน่าจะ
ไป
ลงมาหน่อย
ฟิล ต้องเล่นปืนเดิม
ในเกมอ่ะนะ
ถ้าเล่นในเกมแล้วยิงคนละสองตัวก็ชนะแล้ว
เดี๋ยวเรายิง5ตัวนะ คิม
ได้
ไม่ต้องยิงเลย
ได้
ฝีมือเราเหมือนจะกลับมา ฝีมือเรามีอยู่แค่นั้นแหละ
ไม่น่าเลย
จบละ เก็บเอ็ดไม่ได้ละยอมแพ้ไปตายก่อน
เอาไฟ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  เต็มเลยเอาไฟเต็มเลยเสียงอะ
ซ้ายตายตัวหนึ่งพี่
มันใช้เต็มเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ปิดแล้ว
ติดอะไร ติดอะไรอ่ะ
นี่ได้ไงวะ
สวย
ออฟอยู่นี้พี่ออฟตกตรงเนี้ย เนี่ย
นี่ต้องไปเอาไป
พี่เก็บออฟ
ไหน
คิมเราเก็บมาแล้วเราเก็บมาแล้วเดี๋ยวเลยค่อยแลกกัน <laughs> คิม ฮ่า
โอ้เปลี่ยนออฟอ่ะ
สรุปแล้วมันชัดไหมไหนคลิปมันชัดแล้วมันลื่นไหม
เอาปืนวะพี่พี
แลกออฟ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แลกออฟอ่ะมึงแลกออฟอ่ะมึงแลกออฟอ่ะ
M4
อะไรนะคลิป
อ่ะ เอออ่ะออฟกูหาย
สรุปว่าไลฟ์เราชัดไหม
อ่ะอะไรนะ
ไอ้เกมเด้งไม่ได้ฮัลโหล
ก็ใกล้เคียงชัดอยู่อ่ะ ก็เกือบอ่ะ
ชัดอยู่นะ
เกือบ
เกือบชัด
แต่ยี่ ภาพมันเหมือน480
เด้งครับน้องๆ
อ๋อ
เกมเด้งอ่ะ
จะได้อย่างเงี้ยล่ะ
ใช่
ใช่
บอมดับ
นู่นจะ นู่นจะไม่เจอแล้วนะ
อุ้ย
นู่นเจอมึงแล้ว
เกมเด้งเลย
โดน
โลมาก
ซ้ายบนขวาหน้าหลังเออ
โอ้ย
หลังซ้ายตัวหนึ่ง
ครับแม่
ลงมากินข้าว
จะกินนะครับนึง
ฮะ
จะกินจะกินจะกิน
Help me โล
รีบลงมาเลย
ครับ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 
อ่ะแม่พี่กลับมาแล้วเหรอ
จ้ากลับมาแล้ว
พี่แม่งนิ่งไปแล้ว
พีเด้ง
เล่นเกมหมดละพี่
พีใส่เจลาตินเยอะไปพีเลยเด้ง
ฮะ
นิ่ง
เดี๋ยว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 
เกี่ยวไหม
พี่เป็นบอลแลกไปเนี่ย
ไม่เกี่ยว
พี่ไปไหนนะ
อ้าว
เกมเด้งเกมเด้ง
นิ่งนิ่ง
L
พีใส่เจลาตินเยอะเกินไป
เอาวะ
หุ้ยมันมีคิดดรอปได้ด้วยเหรอเนี่ย
พี่เป็นบอลแลก
ใช่ใช่ใช่ก็ได้คิดฟรีเป็นไงล่ะ
แล้วบอทแย่งคิดผม
ที่อย่างวะ
ไม่ใช่บอท
เอ้ากูผิดเหรอ
ไอ้คิม
<laughs>
มีคนห้ามหมากดันเข้าไปแล้วนะ ไม่นานเขาก็คงแตก
ครับเอง
ยังนานอยู่ยังนานอยู่กูกดชิปเดินมันเลยยิงกูไม่ได้ กูอำพรางตัวเนียนมาก
อยู่นี่ได้ยังไงวะ
ไง ไงถูกด้วย ผมทำร้ายเพื่อนไปทีอะลบไปเท่าไหร่โอ้ย9 N พี่ขอโทษ
อะไรอ่ะ โอ้ยนี่ กูรู้มึงมีตังค์กู เอาออฟไปเอาออฟไปเดี๋ยวกูซื้อให้ เอาไปอ่ะ อ้าว ติดเก็บเลย
Thank you teacher.
บ๊ายบาย
How are you today? I'm fine. I'm okay.
I'm fine, thank you, and you? I'm fine, thank you ดาว
โอเค
Good
Thank you teacher.
morning
โอเค bye bye teacher
พูดจนแบบ <laughs>
How are you today? I'm fine.
เราไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่
ทำไมหลับหรือไง
Thank you.
ไม่ได้หลับไม่ได้หลับ ไม่ได้สนใจ
Morning
ผมไม่ได้สนใจนะ
teacher.
ยืนเฉย
How are you?
ยืนเฉยหรือไง
อยู่เฉยๆอยู่
I'm fine. I'm okay. Better than you. โอ้ย อ๋อ
ไม่ตายยังไงวะ
เสียง
คิมหมุน 360 องศาหาคนไม่เจอ
ลบ90ลบ 90ลบ90 ลบ90
I'm fine, I'm okay.
มองไม่เห็นไง ก็รู้อยู่สายตากูเป็นยังไงนะ
Just on your way.
ฆาตกรกูยังมองไม่เห็นเลยเมื่อวานอะ ไอฟิวมันเรียกกูอยู่นี่กูหันหาอยู่ ขนาดกูเล่นเป็นฆาตกรกูยังหาเซอร์ไม่เจอเลย
อีกไม่ฉายรัวๆเลย
Survival
อีลิ
ไม่ใช่ถามไอพีดิมาอยู่ใกล้ๆกูเลยฟิวอะ
เออ
กูเดินผ่านแล้วเนียนแล้ว
เยี่ยมเลย
เออ ถ้ากูกดออนไลน์ไปนะกูว่าเซอร์แม่ง thank you ตั้งแต่เจอหน้าแล้ว
เหมือนเราอะ
เออ ของมึง thank you จบเกมไง ตึ๊ด โอ้ คิดถึงคิดถึงเธอ
ถึงเจอชาติใจจะขาด
ใช่เหรอ
นี่จะพีเอาข้าวมากินข้างบนหรือว่าพีลงไปกินข้างล่าง
รอเล่นจบกันก็ได้ค่อยกิน
เอ้า
จะเอาข้าวไปกินข้างล่างเหรอ
อ่า
ใช่แล้วเดี๋ยวกินข้างล่าง
อ่า
แล้วคิมตอนนี้คิมไปไหนหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ได้ต่อล่ะ ภาษาไทยวรรณกรรมกัดฟิล
เฮ้ย ข้างบนกู บนแท้งบนแท้ง เดินลงมาแล้ว
โอ้โห ขอบคุณที่ช่วยรับแจ้ง
ขวา
เดี๋ยว มาบนมาบน
ดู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 
หยุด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 
ดูดูดู
มึงโดนไหมหยุดกระสุน
อือหือยืนรอกูเป็นคาร์บอนพาเลต
เอาปืนอะไรไหมเอาปืนอะไรไหม
เอา เอา M4 เอา M4
อ้าวอ้าวอ้าว
4 M4 M4 M4
อ้าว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 ไม่เอาอ่ะ
เอาไป
เฮ้ยต้องขอแก เธอเธอเธอ
อ่ะ
เธอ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 
อ่ะ
เธอเธอ
ตอนแรกกูพูดขอ M4 แต่ฟิวได้งงว่ะ
คะแนน
งงเลยงงเลย
ไอที
โอ้ยแฟดบีแฟดบีแฟดบี
มาเจอก็ผ่านแล้ว
นี่มีเฮฟเว่นด้วยเหรอไม่รู้
ไอ้นี่เหรอวะ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
เฮ้ย มันชูประตูใส่ผมอะ
รอก่อนได้ไหม อยู่บนหัวเราเนี่ยสองตัวเนี่ย
ได้ รออยู่ อุ้ย
หลัง
ใครจะรอไม่ได้ละ
หน้า ซ้าย ขวา ถ้าเมาส์พี่จะไวขนาดนี้
ออฟดูอยู่เชื่อปะออฟเล่นอยู่เชื่อกูดิ ไอ้ยา
โอ้ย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 สเปนบอทสเปนบอท
เห็นเลย 3ตัว
เดี๋ยวลองไง
ยิงไม่โดน
ฟิวเปิลอันติ
เห็นจน
เดี๋ยวฟิวเปิลอันติแบบรีเปอร์อีกไอ้เหี้ย
ไม่ ก็มันโดนแปดในหัวอาจจะทำไงอ่ะ
หมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลย รัดวะรัดวะ
ฮะ
รัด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 
ไม่เก่งใจปืนเราเลย
รัดได้รัดได้
ได้นะไปไปไป
รัดได้
แฟต ดัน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  กิโลเท่าไหร่คิม
อ๋อฮะ
เกือบยิงติดหัวมึงอะเลยไม่ลบเลย
ไง
เฮ้ย
ว่าพวกเราได้2ตัวได้กันไป นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าพวกเราได้ 3ตัวละ
เราได้สามตัว อ่ะ
ภูยิงคนเดียวเลยจะถือว่าเราได้นะ
ใช่พวกเราได้ อ่ะเราได้แค่สามตัวตอนนี้เราได้แค่สามตัว เอาใหม่เอาใหม่ฟิวเอาใหม่
แอนเจอ P90 เข้าไป
ทำไมอ่ะ
รอบนี้รัดขวารัดขวา
ผมว่าผมแบบมาทาง P90 ป่ะพี่เอ้ย AK พี่คิมเล่น AK เอา P90 ไหมผมอะ
อ่ะ อ่ะได้
ในเก็บกูในเก็บกู
<laughs> ฟิวฟิวรอบนี้เราไปขวารอบนี้เราไปขวา
เราไปขวาเราไปขวา เอ้าไอเหลืองเหมือนดักฟัน Discord ไว้อยู่
ทำไมกูยิงใครไม่ตายเลยวะ
ตาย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 หมดตายหมดตายหมดตายหมดขวาขวาขวาหมดเลยขวาหมดเลย
สวยโฟสวย
ไงตอนนี้คิมได้2เราได้3เอ้ยเราได้ 2เหมือนกันเออคนละ2
เออ กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เอ้ยคิมได้3 คิมได้3ดิคิมได้3
ไม่ได้ไม่ได้ คิดไม่ได้โดนแย่งโดนแย่ง
ได้เหรอ
<laughs> วิ่งไปยิงตัวหนึ่ง-80โดนแย่งอีกตัวหนึ่ง-97โดนแย่งอ๋อ จบจบแล้ว ไม่ต้องทำอาหารแดกอะไรเลย
คือเรามันแรงจริงๆ
ไหนไม่ฟิว
คิมบุญป่ะคิมบุญข้างเดียวป่ะ
ฟูดอ่ะได้ได้ได้ต่อไปมั้ย-34 -3สวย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 ข้างบน
บนหัวบนหัวบนหัว
สวยโอ้โหเราเอาดีทางด้านรัดดีกว่าว่ะ
เราไปซ้ายนะ
เราไม่ดีทางด้านอื่น
เราไปซ้ายไหมเราเอาซ้ายไหมตอนนี้
อ่ะเราเอาไซส์นะ
ไปด้วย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 
ไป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 
มามามาเราดีทางด้านนี้ละมา
ฟิงเอเคตอนเนี้ยคือฟิงเอเคตอนเนี้ย
โอเค เอาดิด้านนี้
เออ
อย่างชอบเลย
เราไม่เอาดีทางด้านอื่นเราเอาดีทางด้านนี้แหละพีไนตี้
เฮ้ย ล็อกขอบล็อกขอบล็อกขอบ
เราเฮียอะไรวิ่งมาขนาดนี้ละ โลโลโลลบ86สวย ไปต่อไปต่อเออเออเราดีทางด้านนี้เว้ย
เราแม่งเปิดเหมือนจริงๆอะเหมือนสคริปต์เลยอะ
เฮ้ยล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
เจ็บเจ็บเจ็บ
สวยโอ้โหเรา
สวย
เฮ้ย
มาดีทางด้านนี้ว่ะ
ตอนนี้เราเก็บกันซี่แล้วอะคิมดูดิ
AK ปะเนี่ยเอา AK ปะเนี่ย
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเราเก็บ5เลยไม่ใช่หรอ
AK เอาไปเอาไปเอาไป
มึงอีกคน
เอา P90 ใคร P90
กูได้แล้วกูได้แล้ว
โอเค เตรียมอาวุธให้ครบมือ
เอา P90 เอา P90 เอา P90
เตรียมอาวุธให้ครบมือครับ เพื่อนๆทุกคน
โอ้ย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 เหมือนจะวาร์ปเหมือนกูจะวาร์ปโอ้ย
เราลัดข้างบนเราขึ้นไปข้างบนแล้วเราลัดทางอะไรนะกาลาด
ได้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 
หรืออะไร เออนั่นน่ะลัดทางนั้นน่ะ
ล็อบบี้ล็อบบี้เรารับทางล็อบบี้
เออล็อบบี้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 
ไป
อ่ะเฮ้ย
อ่ะ
เอาไซเอาไซเอาไซ
ออเอาซ้ายออเอาซ้ายรอ nice
เอาหลังกู
อ๋อหลัง สวย
สวย สวย
สวย
Last guy here, last guy here.
ถอยได้ถอยถอยได้ถอย
โอเค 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 Where's the bomb?
เป็นกูปืนลั่น
บอมอยู่ไหนบอมไหนครับบอม
เราทำนี้ด้านนี้จริงๆว่ะ
อืม โอ้โหแต่ละคนเลื่อน2กับ4
เข้าตัว
ลง low fucking low ไอ้เหี้ยถ้าแพ้นะไอ้สัตว์
พี่ว่าแพ้
อยู่สอง ต้องเอาให้ลง
เนี่ย
วอกวอกวอก
วิ่งเงี้ยตาย ตาย
เป็นเฟกไอ้สะทุน มันอยู่ซ้ายอ่ะผมว่า
โอ้ซ้าย
บีซ้าย I think.
อ่า
เราแม่งอัจฉริยะจีเนียสสุด
อืม แรงยังอยู่แรงยังอยู่แรงกูยังอยู่
ข้ามนั่นเดี๋ยวมา
โอเคไปกินข้าวใช่ไหม
ไม่ไงวะผมอยู่ตรงนั้น โอ้
โอ้ยกูได้ assist สูงสุดในเกม
กินข้าวเลยเดี๋ยวมานึง
โอเค
อ่า
แล้วเรายังไม่หายไปไหน นั้นอยู่ดีเพลินๆไปอ่ะ
ฟิลวาดรูปเล่นกันวะ
พอละ
scribble อะ scribble
ไม่เอาอ่ะภาษาอังกฤษเราไม่เก่งอ่ะ
ไม่เป็นไร เล่นเปล่าเล่นเปล่า
ไม่เป็นไร
จะกินเบิ้ล
ไปจังเพิ่ง4 ทุ่มเฮ้ย
ฮะ